ทรัพย์จำนองติดไปตกลงคุณที่ประมูลได้เป็นคนใช้หนี้หรือคนเก่าเป็นคนใช้หนี้บอกงี้ค่ะว่าการประมูลทรัพย์ประเภทจำนองติดไปนั่นมันตามชื่อเลยนะคือมันติดไปมันติดไปกับอะไรล่ะคะมันก็ติดไปกับบ้านหลังที่ประมูลนั่นแหละ ดังนั้นใครที่เป็นผู้ประมูลได้จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบทั้ง หนึ่งหนี้จำนอง สองถ้าหนี้จำนองนั้นมีดอกเบี้ยคุณก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะคะไม่ใช่ความรับผิดชอบของคนเก่าที่ถูกยึดแล้วนะถ้าคุณยังสงสัยอยู่ก็พิมพ์คอมเมนต์ถามมาเพิ่มแล้วกันนะคะอ่ะสรุปก็คือจำนองติดไปใครรับผิดชอบจำนองติดไปคนประมูลได้เป็นผู้รับผิดชอบหนี้จำนองทั้งหมดนะคะไม่ไม่เกี่ยวกับคนเก่าแล้วเพราะว่าคนเก่าเขาถูกยึดบ้านพร้อมกับหนี้สินในบ้านหลังนั้นแต่หนี้อื่นอ่ะแต่ถ้าเคสที่ว่าคนนี้เขามีหนี้อย่างอื่นอีกอันนี้คุณไม่ต้องรับผิดชอบคุณรับผิดชอบเฉพาะหนี้ที่ติดกับตัวบ้านที่คุณซื้อไปเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณชอบความรู้ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นกรมบังคับคดีคุณต้องไม่พลาดเพจครูเลยนะตั้มฝนประมูลอสังหาแบบนักลงทุนแต่ถ้าอยากไปต่ออยากเรียนจริงๆครูมี E-Book นะให้คุณไปลองศึกษาก่อนว่าเฮ้ยมันใช่ทางไหม E-Book สูตรลัดประมูลทรัพย์จับเงินล้านแบบง่ายครูทำไว้มีทั้ง E-Book ทั้ง mini course และไลน์กลุ่มปิดที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์การลงทุนทรัพย์บังคับคดีให้คุณศึกษาก่อนได้อย่างเต็มอิ่มก่อนตัดสินใจไปทำจริงของตัวเองนะคะสนใจติดต่อได้ที่ LINE at s i T U M F O N นะคะ